สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้ครับเรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับข่าวข่าวของจักรวาล MCU ในช่วงของ MCU Update นะครับ เดินทางมาถึง EP ที่ 179 แล้ว เรื่องราวที่จะพูดกันในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของเหตุการณ์คร่าวๆที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์ Marvel What If ซีซั่นที่ 2 นะครับ รวมถึงข้อมูลบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับหนังเรื่อง Captain America Brave New World กับการหายตัวไปของ Steve Rogers หลังจากเหตุการณ์ใน Avengers Endgame ที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวของตัวละคร Victor Timely ที่ตัวละครนี้จะมาปรากฏอย่างเต็มรูปแบบในซีรีส์ Loki ซีซั่นที่ 2 รวมถึงข้อมูลบางอย่างของตัวละคร The Watcher Uatu ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มฟังรายละเอียดต่างๆทั้งหมดนี้อัคราก็มีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำนะครับ ใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix และอยากดูแบบพรีเมียม อัคราแนะนำ Netflix Premium จากทีมงาน NF Theater ครับ สามารถสมัครได้ในราคาเพียง 139 บาท ต่อเดือนจากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง ครบทุกแบบทุกแนวนะครับ รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา ประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา แล้วก็ไม่มีสัญญาผูกมัด พิเศษเลยตอนนี้ครับ สามารถรับเงินรางวัลกว่า 50,000 บาท ในกิจกรรมไลฟ์สดจากทาง NF Theater ซึ่งก็สามารถแอดไลน์ทักทายไปเล่นเกมกับพวกเขาได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ ใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ไปที่ด้านล่าง หรือแอดไลน์ไปที่ QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง NF Theater นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูก อย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ มาที่เรื่องราวความเคลื่อนไหวของซีรีส์ Marvel What If ซีซั่นที่ 2 นะครับ ซึ่งซีซั่นแรกเนี่ย จบเหตุการณ์ไปด้วยเหล่าผู้พิทักษ์ที่เรียกว่า Guardian of the Multiverse ครับ หรือผู้พิทักษ์ Multiverse โดยผู้ก่อตั้งนั้นก็คือ The Watcher Uatu นะครับ ผู้นำสมาชิกคนแรกอย่าง Doctor Strange ในฉายาที่เรียกว่า Strange Supreme ครับ และมีสมาชิกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Peggy Carter ที่เธอนั้นก็ได้กลายมาเป็น Captain Carter ครับ ตัวละคร T'Challa ที่มาจากจักรวาลที่ T'Challa เป็น Star-Lord นะครับ แล้วก็ Gamora ในเวอร์ชั่นของจักรวาลที่เธอมีชุดเกราะและอาวุธของธานอส รวมไปถึงตัวละคร Erik Killmonger ครับ หรือชื่อเต็มๆของเขาก็คือ N'Jadaka ที่ในอีกจักรวาลหนึ่งนั้น เขาสำเร็จการศึกษามาจากโรงเรียนนายเรือแห่งสหรัฐอเมริกา เป็นอดีตหน่วยซีลของกองทัพเรือ และได้เป็นเจ้าชายของวากันดา ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ไปช่วยโทนี่สตาร์กแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากโทนี่นะครับ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องเป็นผู้ทรยศต่อโทนี่โดยการสังหารเขานั่นเอง ต่อมาครับเป็นตัวละคร Thor ที่เป็น Thor ในจักรวาลที่เขาเนี่ยเป็นเทพเจ้าสายฟ้าสายปาร์ตี้นะฮะ ซึ่งในจักรวาลนั้นเนี่ย Thor กับ Loki ไม่ได้เติบโตมาด้วยกัน แต่ก็ยังเคารพกันเป็นพี่เป็นน้อง คล้ายกับจักรวาลหลักของเรา ต่อมาครับเป็น Natasha Romanoff ในจักรวาลนั้นเนี่ยเธอเป็น Black Widow เหมือนกันนะครับ อดีตสมาชิกของ Avenger และก็เป็นมนุษย์คนสุดท้ายที่รอดชีวิตอยู่ในจักรวาลนั้นด้วย ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้ถูกคัดเลือกจาก The Watcher ครับให้มาเป็นผู้พิทักษ์ Multiverse หรือ Guardian of the Multiverse นั่นเอง ซึ่งในซีรีส์ What If ซีซั่นที่ 2 นั้น เราจะได้ชมกันในช่วงของวันคริสต์มาสปีนี้แล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการเผยข้อมูลทั้ง 9 ตอนสำหรับซีซั่นที่ 2 มาให้เราได้ตื่นเต้นกัน ไม่ว่าจะเป็นตอนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของ Gamora ที่ย้อนความไปเล่าเรื่องราวของเหตุการณ์ที่ Gamora ไปสังหารธานอสได้สำเร็จ จนเธอนั้นได้ครอบครองชุดเกราะของธานอสและอาวุธของธานอสจนได้มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊ง Guardian of the Multiverse นั่นเองครับ ในตอนที่ 2 นั้นจะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของ Captain Carter นะครับที่เธอนั้นเนี่ยได้พบกับ HYDRA Stomper อีกครั้งหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ต่อจากซีซั่นแรก และถ้าใครจำได้เนี่ยผู้ที่บังคับ HYDRA Stomper นั้นก็คือ Steve Rogers ในร่างที่ไม่ได้รับเซรุ่ม super soldier นั่นเองครับ ใน EP ที่ 3 นั้นเนี่ยเราจะมีการพูดถึงเรื่องราวของ Tesseract ที่ได้ตกมาอยู่ในชนพื้นเมืองของอเมริกันที่เรียกว่าโมฮอคนะครับ ซึ่งในตอนนี้เราจะได้พบกับตัวละครตัวใหม่ ที่ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนใน MCU และมาเปิดตัวในซีรีส์เรื่องนี้เป็นครั้งแรก นั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่า Kahhori นะครับ มันก็เป็นการเล่าถึงเรื่องราวของเผ่าโมฮอคก่อนที่พวกเขาจะกลายมาเป็นอาณานิคมของอเมริกานั่นเองนะครับ เราต้องติดตามกันแล้วล่ะครับว่าตัวละครฮีโร่ตัวใหม่นี้จะมีบทบาทต่อไปใน MCU จักรวาลหลักหรือไม่ ต่อมาครับ EP ที่ 4 นั้นจะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของแฮงค์พิมและก็ภรรยาของเขาเจเน็ตแวนไดที่ได้มีการต่อสู้กับ Red Guardian ในช่วงของยุค 80 ซึ่งถ้าใครจำได้เนี่ยในหนังเรื่อง Black Widow ตัวละคร Red Guardian ก็คือพ่อบุญธรรมของ Natasha Romanoff นั่นเอง ต่อมา EP ที่ 5 ครับ ก็ทำให้เราได้พบกับเรื่องราวของยอนดูอีกครั้งหนึ่ง ในเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยพา Star-Lord ไปส่งให้อีโก้ตามสัญญา เพราะว่าจากจักรวาลหลักเนี่ยยอนดูได้รับคำสั่งจากอีโก้ให้ไปจับตัว Star-Lord มานะครับในช่วงปี 1988 แต่ยอนดูไม่ยอมส่งคืนตัว Star-Lord ไปให้อีโก้ครับซึ่งก็ทำให้เราได้ลองดูว่าถ้ายอนดูพา Star-Lord ไปให้อีโก้ตามสัญญาจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ในจักรวาลนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับมาที่ EP ที่ 6 ครับพูดถึงเรื่องราวของแฮปปี้โฮแกนซึ่งก็เป็นการขยายความเรื่องราวของแฮปปี้โฮแกนในอีกความจริงทางเลือกหนึ่งที่อยู่ในช่วงของเหตุการณ์ในไอรอนแมนภาคที่ 3 นะครับซึ่งก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ของวันคริสต์มาสและต่อมาครับ EP ที่ 7 เล่าเรื่องราวของวานด้าตอนเด็กที่วานด้านั้นโตมากับการดู The Musical แทนที่จะเป็นรายการซิทคอมตามที่เราเห็นในเรื่องราวของซีรีส์วานด้าวิชั่นนั่นเอง EP ที่ 8 ครับ พูดถึงเหตุการณ์ของโอดินกับเฮล่าซึ่งถ้าสองคนนี้ได้เผชิญหน้ากับหวนวู ที่เขาเนี่ยได้ครอบครอง The Ten Ring แล้วแล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะฮะ สุดท้ายใน EP ที่ 9 เนี่ยเป็นการเล่าเรื่องราวของเหล่า Avengers ครับ ซึ่งถ้าเหล่า Avengers ได้ต่อสู้กับ Surtur แล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาเป็นว่าใน 9 EP ที่อัคระเล่ามาทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นแค่ความจริงทางเลือกหนึ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลของ MCU โดยมี The Watcher Uatu เฝ้ามองเหตุการณ์เหล่านี้อยู่นั่นเองนะครับ และข้อมูลทั้ง 9 EP นี้เราต้องมาดูกันว่าจะเป็นไปตามที่อัคระเล่าทั้งหมดนี้หรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ยังไม่ได้รับการยืนยันส่งต่อกันมานั่นเองมาที่ข่าวคราวต่อมาครับ หลังจากที่ทาง Marvel Studio ได้มีการประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าตัวละคร The Watcher นั้นจะกลับมาในจักรวาล MCU อย่างเต็มรูปแบบ จริงๆแล้วเนี่ย The Watcher ปรากฏครั้งแรกเลยเนี่ยในหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy Volume 2 ครับ ในฉากที่เหล่า Guardian เคลื่อนที่ผ่านจุด Jump Point แล้วก็ได้ขับยานผ่านเหล่า The Watcher ในขณะที่ The Watcher นั้นได้สนทนาอยู่กับตัวละครตัวหนึ่งที่รับบทโดย Stan Lee นั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นบทบาทของ The Watcher เต็มๆ ในซีรีส์ Marvel What If ซีซั่นแรก ก็ได้เข้าใจถึงหน้าที่และบทบาทของเขา ซึ่งก็ได้รับการพากย์เสียงโดยนักแสดงอย่างเจฟฟรีย์ไรท์และล่าสุดเนี่ยในซีรีส์ I Am Groot ซีซั่นที่ 2 EP ที่ 5 The Watcher ก็ได้ปรากฏอีกครั้งหนึ่งในเหตุการณ์ของ Groot ซึ่งถือว่าซีรีส์ I Am Groot นั้นเป็นเส้นเรื่องหนึ่งในจักรวาลหลักของเราเลยนะครับ ใน part ของ EP ที่ 5 ที่เล่าเรื่องราวของ I Am Groot เนี่ยมันเหมือนเป็นการปูทางและบ่งบอกว่า The Watcher เนี่ยได้สังเกตการเหตุการณ์ในจักรวาลหลักของ MCU มาโดยตลอด และสิ่งที่ยืนยันว่า The Watcher อยู่ในจักรวาลหลักของเรานั่นก็คือเรื่องราวในหนังเรื่อง Thor Love and Thunder ครับที่เราจะเห็นรูปปั้นของ Cosmic Entity มากมาย และหนึ่งในนั้นเนี่ยเราได้เห็นรูปปั้นของ The Watcher Uatu ปรากฏอย่างชัดเจนนะครับซึ่งก็เป็น The Watcher คนเดียวกันกับ The Watcher ในซีรีส์ Marvel What If นั่นเป็นการบ่งบอกว่าตัวละครตัวนี้จะมาโลดแล่นอยู่ในจักรวาลหลักอย่างแน่นอนอัครมองว่าตัวละครตัวนี้จะมีความสำคัญมากๆในเหตุการณ์ของ Avenger The Kang Dynasty และก็เหตุการณ์ของ Secret War ครับต่อมาครับเป็นที่ข่าวคราวของหนังเรื่อง Captain America Brave New World นะครับแน่นอนว่าเรื่องราวของ Captain America Brave New World นั้นจะเป็นการชูโรง Captain America คนใหม่ที่ณตอนนี้ Sam Wilson ได้รับหน้าที่เป็น Captain America คนล่าสุดในจักรวาล MCU ครับแน่นอนว่าเรื่องราวมีความเกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีรอสซึ่งตัวละครตัวนี้เดิมทีเนี่ยวิลเลียมเฮิร์ตแสดงนะครับแล้วก็ได้มีการ recast นักแสดงเป็นแฮร์ริสันฟอร์ดแทนเนื่องจากวิลเลียมเฮิร์ตเสียชีวิตไปแล้วนั่นเองและข่าวคราวเนี่ยก็ได้มีการปล่อยภาพจากกองถ่ายออกมาบ้างรวมถึงเบาะแสล่าสุดที่สื่อต่างๆได้มีการบอกว่าเรื่องราวใน Captain America Brave New World นั้นก็จะทำให้เราได้ทราบว่า Captain America Steve Rogers นั้นหายไปไหนครับนอกจากนี้ข่าวคราวก่อนหน้านั้นก็ยังบอกว่าการที่ Sam Wilson ได้ถูกเลือกขึ้นมาเป็น Captain America มันก็เหมือนเป็นการไม่ได้ให้ความสำคัญกับแซมมากนักแล้วก็ยังไม่ได้ถูกทางการยอมรับว่าแซมนั้นเนี่ยมีความสามารถที่จะได้เป็น Captain America ตัวจริงนะครับเนื่องจากว่าทางการสหรัฐเนี่ยมอบหมายหน้าที่ Captain America ให้แซมเป็นเพียงแค่ตำแหน่งและก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับ Sam Wilson มากกว่า ซึ่งแซมเองก็จะต้องพิสูจน์ตัวเองให้มากว่าเขาเนี่ยเหมาะสมแล้วกับตำแหน่งของ Captain America นั่นเองนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างนายพลรอสที่เขาก็ได้กลายมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐมีข่าวว่าประธานาธิบดีรอสนี้นะครับเขาจะได้กลายมาเป็นเรดฮักเพื่อปูทางไปยังหนังเดี่ยวของฮักต่อไปด้วยเอาเป็นว่าจักรวาล MCU ของเราก็ยังคงน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับสำหรับเรื่องราวต่อมาครับเรามาพูดถึงความเคลื่อนไหวของซีรีส์ Loki ซีซั่นที่2นะครับซึ่งณตอนนี้ที่อัครได้โพสต์คลิปนี้ไปเนี่ยเราก็จะได้ชมซีรีส์ Loki อีกไม่ถึงเดือนแล้วครับนั่นก็คือวันที่6ตุลาคมปี 2023 นะครับเราจะได้ชมซีรีส์ Loki ซีซั่นที่2อย่างเป็นทางการที่ Disney Plus และจากคลิปโปรโมทล่าสุดของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีฉากฉากหนึ่งครับที่เหมือนเราจะเห็นภาพลางๆของ victor timely ปรากฏอยู่ในฉากนั้นโดยเป็นฉากที่มีคนคนหนึ่งครับหยิบหุ่นที่เป็นชุดที่เหมือนชุดนักบินอวกาศซึ่งตามภาพโปสเตอร์และก็ตัวอย่างก่อนหน้านั้นเนี่ยชุดนี้ครับโมเบียสเป็นผู้ใส่นั่นเองและสื่ออย่าง The Hollywood Reporter ได้มีการยืนยันว่านักแสดงโจนาธานเมเจอร์ในบทบาทของ victor timely ในซีรีส์ Loki เรื่องนี้นะครับเขาจะปรากฏออกมาให้เราได้เห็นเกือบครึ่งซีซั่นเลยก็ว่าได้อัครมองว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเหมือนเป็นการให้เราได้รู้ถึงที่มาที่ไปของตัวละคร Kang the Conqueror ว่าทำไมแคงเนี่ยสามารถเข้ามาพัวพันถึงเรื่องราวของเวลาหรือ Multiverse หรือการที่มีตัวแปรต่างๆที่เกิดขึ้นใน MCU ได้นั่นเองครับเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือข่าวอัปเดตจักรวาล MCU นะครับใครมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ